ให้มาขับรถบัมก็คือขาแขนหัก
ไวกิ้งไวกิ้งไวกิ้ง
มีรถบัมมีไวกิ้งอีรถบัมก็คือคนต่อคิวเยอะเหมือนกันนะอีรถบัมอะไรเนี่ยสกูตเตอร์บ้านเขาเรียกสกูตเตอร์ bumper car ก็จะมีบูธขายอาหารอยู่เป็นระยะนะคะ ได้ค่ะงั้นโทรมานะพี่ต๊อบ มี Candy Puffy ก็คือโลเอ้ยก็คือสายก็คืออะไรเขาเรียกสายใหม่ปะบ้านเรา
โอ้ลินลิน
1 เกม10 เครดิตจะตักไหม เอาไปให้ลินลีนมันต้องได้สักตัวแหละ
มันได้อะไรวะ
แต่จะได้อะไรนะสิอ๋อมันต้องวงเอา เฮ้ยคนนั้นวงได้นะวงใส่หัวมันนะไม่ได้ยากนะ
ไอเบียร์หรือจะรอไปพรุ่งนี้ทีเดียวก็ได้นะคะจะไม่เอาหลายรอบ จ้า
อีบีนี่นะ
อีบีนะ
ก็คือโยนห่วงใส่คอเป็ด แล้วก็ได้ตุ๊กตาเหมือนเจมี่
ดูดิเขาเล่นกันยังไง
มันก็ไม่ได้ง่ายนะ เออโยนห่วงใส่คอเป็ดอ่ะ ทำไมมันต้องแบบว่า อ๋อ ถ้าแบบว่าเข้าสองห่วงนี้เป็ดตัวหนึ่งจะได้ตัวใหญ่ อ๋อ ก็โยนไปทีเดียวเหมือนคนนี้เลยจ้า ถ้ามันฟลุกก็จะได้เลย เออ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อ ticket ของแต่ละ station เนาะของแต่ละร้านก็จะมีตู้ตั้งให้เลย no cash นะคะไม่ใช้เงินสด เพราะเจมี่บอกว่าคนที่นี่ไม่ค่อยจับเงินสด
เขาก็แอบเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยาก
ลีน ลีนพี่ไปซื้อตุ๊กตาให้ลูกลีน
ซื้อตุ๊กตาเอาจบ
ลีนแกซื้อตุ๊กตาให้ลูกลูกลีน
อันนี้อะไรอีกบาสค่ะบาสก็คือจบเลยจ้ะ โยนบาสเข้าห่วง ก็ดูไม่ยากนะ เอากบให้ได้ เฮ้ยเจ๊มันไม่ได้ยากเลย
เออทำไง ได้แล้วอย่างเงี้ย ให้ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็กถ้าจะเอาตัวกบใหญ่ต้องทำยังไงต้องได้กี่ลูกวะ บิ๊กทอย เอออันนี้มีตุ๊กตาสีชมพูน่ารัก
นี่มึงได้เถอะอีข้างล่างอีขี้เลนอ่ะ โน่นเราจะได้อันนี้จ้า
<laughs> อย่าหวังจ้าสีชมพู
อย่าหวังจ้าสีเขียวสีฟ้าน่ะ คนมาจากไหนวะ
ก็ร้านนั้นแหละนั่นไง corn dog นั่นไง
อ้าวคน
เดี๋ยวไปเจอกัน
เก่งเขายากอ่ะเนี่ย
อันนี้เข้ายากอยู่แล้วมันจะเด้งออกด้วยเพราะลูกตาลูกนี้มันดึง เดี๋ยวดูนะเด้งออกไหมนั่นไง เด้งออกแล้วหนึ่ง เจ๊มันเด้งออกพักก่อน
เกมนี้หลอกลวง
ก็คือเหมือนบ้านกูได้แหละ
หลอกกู
โอ้ยนี่ไงอีร้านแบบนี้เยอะอยู่นะ
Two races to win anything you see in this place. Two races to see. Two races to win anything you see in that place. Two races.
<laughs>
Two races to see to win anything you see.
โอ้ยน่ารักเลยป๊อปคอร์นเจ๊ อุ้ยอยากถ่ายรูปกับป้ายนี้จะสวยไหมวะ สวยอยู่ อุ้ยลายยาวมาก ต่อคิวซื้อป๊อปคอร์นแป๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีป๊อปคอร์นใช่ไหม
ที่บ้านมีป๊อปคอร์น ใส่ชิงช้าอยากใส่ ใส่มา
คนเยอะมาก โดยเฉพาะเครื่องเล่นที่แบบหวาดเสียวหวาดเสียวคนที่นี่ก็จะแบบต่อคิวเยอะมาก
อันนี้ชิวๆเปล่าวะหรือว่ามันถึงละ
มาพอมาขึ้นไปข้างบนมันก็เร็วอยู่นะ
ระดับเจ๊รถช้างก็พอ
อันนี้อะไรวะอ๋ออันนี้กระโดดดึง
เขาว่าจำ โดดจนผอมอ่ะมึง
เขาว่าจำต้อง300กว่าต้อง300 กว่าบาท
โดดจนผอมอ่ะ
อันนี้ก็คือ baby baby นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า ครอบครัวพาลูกน้อยมาต่อคิวรอขึ้นชิงช้าสวรรค์ แต่แบบคนที่นี่ก็คือตื่นเต้นกับงานแฟร์มากเลยนะ มาต่อคิว
ไปดูมันเป็นคันทรีเขาหน่อยเหรอ
เมื่อกี้ยังเพิ่งชมอยู่เลยว่างานแฟร์เขาสะอาด โอเคเหมือนบ้านเรา ก็มีโซนขายอาหาร
Local
มันน้ำอะไรวะ กลัวท้องเสียมากถ้ากิน ปาปุต้า อ๋อมีเคบับด้วย หุยเจ๊มีคนได้ตุ๊กตาชมพูยักษ์ด้วยนะ
โอ้เลิศ
แสดงว่ามันก็มีโอกาสแต่ยากอยู่
หมดไปกี่บาท
ขายฮอทดอกเลมอนเนดว่าไป ก็เด็กๆที่นี่ก็คือเล่นอีลูกโป่งเหมือนบ้านกูนี่แหละ <laughs> เล่นปืนลูกโป่งเหมือนกันหมด ชอบที่สุดก็คืออีปูนปลาสเตอร์นี่แหละจ้าเหมือนบ้านเรา นั่งระบายสีปูนปลาสเตอร์กันอยู่
ไปหรอก ทำอะไรเขาถึงแล้วด้วย พรุ่งนี้ ไม่แล้วพรุ่งนี้มีกี่โมงอะไรยังไงพรุ่งนี้ที่ว่างไม่ว่าง
เอ็นดูโพนี่อ่ะต้องถูกล่ามไว้กับเสาหินเสาเหล็กอ่ะ เอาจริงๆเอ็นดูแบบธุรกิจแบบนี้มาก
ไปแค่แบบว่าซานตาโมนิกา
ดราม่าเฉยเลยฉัน
หรือว่าอยากไปมาริโอ ไม่ไปแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้ง ก็มีตรงบีใช่ไหมแล้วก็ไปเดิน
มีราคาเด็กด้วยนะเนี่ย เพราะว่ามีวัดความสูง
ได้ได้ได้ไปที่บ้านพี่ก็เพิ่งเข้ามา
โอ้ยมี express ด้วยเหมือนพวกดิสนีย์แลนด์เลย ว้าว express Skip the line upgrade your wristband at โอเค
ได้จ้าโอเค
ปึ๊บ
ค่ะ
คือสุดปังกับงานวัดที่อเมริกา นะคะ สรุปก็คือเหมือนงานวัดบ้านเรา
ฮะ
คนก็เล่นเหมือนกัน พวกบูธปาโป ปูนปลาสเตอร์ระบายสีก็เหมือนกัน ชิงช้าสวรรค์นู่นนี่นั่น มีแม้กระทั่งแบบ bumper car อะไรแบบนี้ก็คือเหมือนกัน ดังนั้นเที่ยวงานวัดไทยหรืองานวัดอเมริกาก็คือเหมือนกันจ้า โอเค bye โอเค
ถามเชงแล้วไงวันเนี้ย
bye bye
พอได้ประดูประตา
เออ